สวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวสนพงศ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ผมทราบว่าอาจารย์ต้องเหนื่อยมาก แต่ยามนี้ขอให้เหนื่อยนะครับ ขออนุญาตครับอาจารย์
ครับครับก็ไม่เป็นไรครับต้อง ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียนะครับก็แล้วก็ต้องทำกันให้ดีกว่านี้ไม่ให้สูญเสียมากเท่านี้ซึ่งก็คงกำลังทำกันอยู่นะครับ
ครับผม อืม ครับครับ
หลายเรื่องก็เริ่มเข้ากรอบแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอีกสักพักใหญ่ๆครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ เอาตรงไหนฮะอาจารย์ชี้ประเด็นเลยครับ
ครับครับเรื่องสถาปนา พื้นที่ปลอดภัยสร้างแนวต้านใหม่ตอนนี้ก็กำลังอีลุงตุงนางกำลังทำกันอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
แผนใหม่นะครับที่กองทัพบกใช้ก็ชัดเจนนะครับว่าเราจะไม่ปล่อยให้เกิดสภาวะที่ล่อแหลมแบบนี้อีกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องให้กำลังใจกันให้ทำให้ได้นะครับเคลียร์พื้นที่จะปักอะไรล้อมอะไรก็ทำตอนนี้ครับ
อืม อืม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 
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าสู่โต๊ะเจรจาทีหลังให้คนไทยปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
นึกถึงตอนที่ผมเริ่มงานใหม่ๆก็ลงพื้นที่เดินตามแนวชายแดนเขาก็ทำแนวต้านแบบนี้ครับผลักออกไปไม่ให้ประชิดจัดหมู่บ้านป้องกันตนเองแล้วเมื่อวานก็ปลอดภัยกันเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนๆฝูงผมแฟนคลับผมก็โทรมาจากชายแดนว่าควรจะหนีไหม
อ่า
ผมถามว่าอยู่กี่กิโลพอเขาบอกกิโลมาบอกให้รีบออกเลยเพราะอยู่ในวิถีการยิงเมื่อเช้าก็ยิงมาอีก
เออ ใช่ PM 21เนี่ยนะ
นะครับ
PM 21เนี่ยครับ
ใช่ครับ
BM ครับครับอืม
แต่ว่า ครับ BM21 แล้วก็กระสุนปืนใหญ่วิถีโค้งต่างๆนะครับ
ครับ อ่าครับ ครับ
แต่ว่าก็อพยพได้เร็วพอสมควรเด็กคนชราก็อพยพก่อน
อืมฮึ
ที่เหลือก็ยังรอเฝ้าสมบัติตัวเองอยู่ผมบอกว่าไม่เป็นไรหาใหม่ได้ออกมาเลยครับ
ก็อย่าอืม
ก็ปลอดภัยกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ทำแนวต้านให้ดีนะครับ
ครับครับ
แล้ว ก็จัดระบบไว้นะครับที่ ปราสาทพระวิหารน่าจะทำได้ไป ส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังมีที่อื่นอีกที่ต้องปิดต้องควบคุม
ครับ
แต่สักพักก็ต้องเปิดนะครับอันนั้นก็
ครับ เข้าใจ
ปฏิบัติการให้ดีแล้วก็เก็บหลักฐานไว้แบบเมื่อเช้าที่เราเห็นส่งให้กับนานาชาติซึ่งประเด็นที่สองคือทีมของเราก็ไปที่ยูเอ็นแล้วนะครับไปคุยไปชี้แจง
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเปลี่ยนประธานเป็นปานามาอีกเดือนนึงเปลี่ยนเป็นเกาหลีใต้ก็ต้องชี้แจงยืนยันว่าเราป้องกันตนเอง
อ่า
แล้วเราก็ใช้หลักลดทอนความเสี่ยงต่อประชาชนของเราที่สูญเสียอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
อะไรเราจัดการได้ก่อนก็จัดการนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เปิดช่องที่คุยกับทางกัมพูชาอีกแล้วก็กลับไปสู่การเจรจานะครับก็ต้องใช้เวลานะครับ
อ่า ครับ ครับ อาจารย์ครับอืม
สิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า
อือฮึ
ในระยะสั้นก็คือความรู้สึกของคนที่สูญเสียนะครับแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนโดยทั่วไปของทั้งสองฝั่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับ
นั่น ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์คิด อาจารย์ใช้คำว่าสงครามย่อย แล้วก็หลายคนก็อธิบายนักการต่างประเทศบอกว่าการปะทะกันเป็นสงครามย่อยอย่างที่ว่าเนี่ยปะทะกันไปก็ปะทะ แล้วก็อาจารย์ก็ขยายความแล้วว่าแนวปลอดภัยก็สร้างแนวปลอดภัยเพื่อจะออกจากระยะยิง ขณะเดียวกัน ก็คุยกับโลก หมายความว่าเราเองก็ต้องคุยกับโลกแล้วเราก็ไปแล้วอย่างที่อาจารย์เล่า เมื่อสักครู่ผมคุยกับคุณจักรภพคุณจักรภพก็เล่า ขณะเดียวกันเนี่ยจะคุยทวิภาคี ที่นี่ทวิภาคีจะคุยยังไงครับอาจารย์ ระหว่างนี้ยังจะปะทะกันอยู่ แล้วคุยทวิภาคีมีความเป็นไปได้ที่จะคุยไหมฮะหรือยังต้องปะทะแล้วต้องมีตัวกลางเชื่อมไหมฮะอาจารย์
ครับใช่ครับคือในระดับย่อยเนี่ยคุยอยู่กระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าลดระดับก็จริงแต่ก็มีคณะคุยอยู่นะครับแต่ระดับสูงทวิภาคียังคุยไม่ได้เพราะว่าผู้นำยังโต้ตอบกันเมื่อเช้าก็ยังโต้ตอบกันอยู่นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดที่สัญญาณจากข้างบนเป็นแบบนี้ข้างล่างก็ต้องรอ แต่ว่าคณะ ทำงานชุดย่อยก็หาช่องทางไปก่อนแล้วก็เปิด นะครับช่องทางที่เหลืออยู่นะครับระดับอุปทูต
ครับ
ก็ยังทำงานได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับพอปฏิบัติการทางการทหารเริ่ม
ครับ
นิ่งแล้วเนี่ยนะครับการทูตก็จะเปิดช่องมากขึ้นนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วใช้เวลาหลายเดือนนะครับ ปี 46 แล้วก็ปี 52ก็
ห้า ห้าห้าห้า
4-5 เดือน
ครับ
นะครับคราวนี้ถ้าเร็วหน่อยก็จะดีนะครับ
ครับ ห้าห้า
แต่ว่าปัจจัยมันซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับ
อาจารย์พอพูดถึงปี56คือศาลตัดสินแต่ว่าเราเริ่มเรื่องกันตั้งแต่52 54แล้วก็ไป56อาจารย์รอบนั้นทำไมเราแพ้ฮะ
ศาลเนี่ยใช้ พูดถึงอาณาบริเวณรอบๆ
ใช่
ปราสาทพระวิหารใช่ไหมครับศาล
ครับ
ยืนยันว่าตัดสินไปแล้วคดีเดิมแล้วก็โดยหลักฐานเดิมนะครับไม่ได้แผนที่ฝรั่งเศสทั้งหมดไม่ใช่แผนที่ของไทยแต่ว่า
อืม ฮะฮะ
ตรงนั้น ทั้งปราสาททั้งอาณาบริเวณรอบๆเนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชานะครับแล้วก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ชัดมากว่าใช้หลักฐานอะไรแต่ว่าให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยไปจัดทำหลักเขตแดนกันให้ดีว่าจะอยู่ตรงไหนยังไงอันนี้ศาลก็บอกว่าก็ต้องคุยกันเอง
ครับ อืมอืม
นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่ได้คุยเลยครับ
ใช่ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้เดินแต่ตอนนี้เริ่มจัดพื้นที่กันใหม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังว่า
อาจารย์
หลักฐานต่างๆในศาลเนี่ยอาจจะไม่ครบนะครับ
ห้า
ถ้าจะมีรอบใหม่ก็ต้องส่งเอกสารให้ครบ แล้วก็กดดันศาลให้ใช้เอกสารเหล่านี้ให้ได้ครับ
ซึ่งปัจจุบันอาจจะต้องสู้กับโลกก่อนหมายความว่าเราต้องสร้างพันธมิตรของเหล่า UN ทั้งหลายอย่างที่ทุกคนก็เข้าใจว่ากระแสของโลกคือศาลโลกอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับสายตาของคนทั้งโลกอาจารย์รอบที่แล้วเหมือนกับเราอาจจะล็อบบี้แพ้คือว่าใช้คำว่า know who who is who เหมือนกับเขามี connection กับฝรั่งเศสแต่ว่าก็ถูกประเมินว่าฝรั่งเศสก็ drop ลงไปทุกวันแล้วไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนปี 2505 หรือ 2554 เราจะแพ้ใน tactic อะไรบางอย่างอย่างที่อาจารย์อธิบายทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบทเรียนในรอบนี้คือเรื่องทหารเนี่ยเอาล่ะเราสูญเสียแล้วคนเราตาย11คนหรือ12คนก็ตามขณะเดียวกัน เราก็รู้ว่า F16 ทิ้งไข่ลงไปเนี่ยยังไงกัมพูชาก็สู้กับ F16 ไม่ได้แน่เราทราบว่าเราได้เปรียบสำหรับกำลังทหารแต่ในสายตาโลกและถ้าจะต้องไปศาลโลกอาจจะประเมินว่ารอบนี้ เราจะชนะหรือเราจะยังไงฮะอาจารย์ฮะอาจารย์ห่วงตรงไหนที่เราจะมีส่วนมีสิทธิ์จะแพ้ไหมฮะ
ครับถามนี่กับผมเป็นศาลโลกนะครับ
ใช่อาจารย์
แล้วถ้าผมตอบได้เนี่ยมีหวังผมจะมีชื่อเสียงมากนะครับ
<laughs>
แต่ถ้าดูแนวโน้มแล้วไม่ค่อยดีครับแต่ว่า
โอ้ เห็นไหม
แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ล็อบบี้หนัก
น่า
เราก็คิดว่าความดีของเราความถูกต้องของเรามันใช้ไม่ได้ครับในการเมืองระหว่างประเทศนะครับมันใช้ได้ไม่หมด้แต่ว่าก็ต้องใช้นะครับ
ครับ โอ ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มเติมด้วยการล็อบบี้ขนาดหนักการกดดัน นะครับแล้วก็ถ้าจะขึ้นศาลก็จะต้องให้ครบถ้วนนะครับ
ฮะ อ่า
แล้วถ้า ไม่เป็นธรรมกับเราระหว่างขึ้นเนี่ยเราก็ไม่เอาก็ได้นะครับ
อ่า อ่าครับ
แต่ว่ามันก็มีเหตุผลแล้วถ้าเรามีเหตุผลนะครับแต่มันก็จะมีผลแต่ว่าถ้าเราไม่สู้ตามกติกานะครับแล้วก็เราไปใช้กติกานั้นไปสู้มันก็จะย้อนแย้งกันเองอย่างเช่นเราใช้สหประชาชาติออตตาวาแต่เราไม่ใช้กติกาของศาลนะครับแต่เรื่องเหล่านี้ก็ต้องเดี๋ยวตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะ
ครับครับ ฮะ อื ม ฮะฮะ เข้าใจ ครับครับครับ
นะครับแต่ณวันนี้เนี่ย ระบบของศาลไม่ได้เอื้อให้เราเท่าไหร่นัก แต่ประเด็นคือว่าในอดีตเราก็อาจจะประเมินนะครับกัมพูชาต่ำไปวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ต้องประเมินกัมพูชาต่ำอีกแล้วนะครับ
อ๋อ อืม ฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแทบจะทำลายอาเซียนนี่เป็นครั้งแรกๆนะครับที่ประเทศอาเซียนรบกันขนาดนี้นะครับหลังจากที่มีอาเซียนที่พูดกันว่า
ครับ อ่า
อาเซียนไม่รบกันหลังจากก่อตั้งเนี่ยผมต้องไปฉีกตำราหมดแล้วนะครับ
โอ้
อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับไอ้ที่ปะทะกันเล็กๆน้อยๆนี่ไม่นับนะครับไอ้แบบนี้นี่
ใช่ ครับ ครับ
ใช้กองทัพสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้น กติกาของศาลก็ต้องเปลี่ยนใหม่
เข้าใจ
นะครับให้ยุติธรรม
ครับ ครับ
ที่ตัดสินไปอเมริกันก็ไม่รับหลายประเทศก็ไม่รับนะครับเราก็ไม่ต้องรับก็ได้แต่ว่าเขาก็ให้ตัดสินนะครับ
อืม ฮะ เข้าใจ
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นผู้สร้างกติกาก็ตัดสินไป แต่พอตัดสินแล้วอังกฤษรับในกรณีเดียโกกาเซียแต่อเมริกันไม่รับ
อ่า อืม
แล้วมาเดินหน้าหาพื้นที่ใหม่ต่อนี้ครับอันนี้ก็
นั่นแหละ
2 ปีก่อนในกรณีนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ
ครับเราคุยไปรอบที่แล้วสำหรับเดียโกกาเซียอย่างที่เรื่องฐานทัพทีนี้อาจารย์บอกว่าสร้างเงื่อนไขเพื่อจะคุยกับศาลโลกเพื่อให้ศาลโลกเนี่ยเขาไปตามเงื่อนไขเราและถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นและเราไม่คิดว่าได้ความยุติธรรมเราไม่ขึ้นก็ได้หรือเราควรจะ ตัดสินแล้วเราแพ้แล้วเราไม่รับถ้าเราไม่รับมันจะยังไงมันได้ไหมอะไรดีกว่ากันฮะอาจารย์
ก็ได้ทั้งหมดนะครับ จะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้นะครับ
อ่า
ขึ้นถ้าเราได้ประโยชน์เราก็ขึ้นถ้าเราไม่แน่ใจเราขึ้นแล้วดูท่าไม่ดีแล้วก็เดินออกได้แต่ทั้งหมดเหล่านี้มันมีราคา ต้องจ่ายมีผลกระทบแต่เอาว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประโยชน์ของคนไทยประเทศไทยเป็นหลักแล้วทุกคนก็ไม่ว่ากัน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วมันดูน่าเกลียดเกินไปบางทีชาติมหาอำนาจเท่านั้นที่ทำได้นะครับทั้งน่าเกลียดน่ารักในตัวเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์
ขึ้นศาลเสร็จแล้ว
เห็นภาพจริง
อย่างจีนเนี่ย
เออ
ก็ไม่เอาเรื่องทะเลจีนใต้เพราะมันไม่เป็นคุณกับจีน
เข้าใจ
และจีนก็ยังแถมบอกว่าใครจะบังคับลองมาดูที่ก็ไม่มีใครกล้าบังคับ
มาสิ แต่เราไม่ได้เพราะเราเป็นประเทศเล็กอาจารย์คำถามสุดท้าย
หรือว่าในกรณีเดียวกันนะครับสหรัฐกับอังกฤษขึ้นศาลเรื่องเดียโกกาเซียอังกฤษตัดสินใจเพื่อแพ้แล้วเนี่ยก็เช่า
ฮะ
99 ปี
เออ
อเมริกาไม่ทำอะไรเลยครับทู่ซีอยู่
เออ อาจารย์ครับเมื่อวานนี้คุณฮุนเซน หนีออกไปลงอินชอนจริงไหมอาจารย์ครับ
เห็นโพสต์แล้วนะครับว่าไม่จริงแล้วเมื่อเช้าก็โพสต์โต้ตอบ
ใช่เขาบอก อ่า
แล้วนะครับแต่ว่าการไปเกาหลีใต้นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าวันเดือนกันยายนเกาหลีใต้ก็จะเป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนนะครับ
ครับ นี่ไงอาจารย์เออ
โทษอาจจะเป็นประธานหมุนเวียนคณะมนตรีความมั่นคงขออภัยครับ
อ่าเขา
แล้วตรงนั้นน่ะการล็อบบี้10ประเทศตรงนั้นน่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็อยู่กับจีนอยู่กับกัมพูชาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายเรา
ครับ
ที่จะต้อง
อืม
เดินหน้าต่อเนื่องเดือนนี้เป็น คิวของปากีสถานครับ
ครับครับอาจารย์ครับแล้วมันทำให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้ก็ผูกไปกับอเมริกาเช่นกันอาจารย์ประเมินตรงนี้ยังไงในที่สุดท้ายแล้วทราบว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปต่ออาจารย์ประเมินไอ้ทิศทางนี้ยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นทิศทางที่อาจจะต้องต่อสู้กันให้ชัดเจนว่าคณะมนตรีความมั่นคงจะส่งเรื่องพวกนี้กลับมา
อืม
นะครับ
อืม
ที่อาเซียนและอาเซียนก็จะส่งกลับมาให้ไทยกัมพูชาเหมือนรอบที่แล้วแต่รอบนี้จะยากกว่าเดิมเยอะครับแต่ก็ต้องไปในแนวนั้นนะครับคุณวาสนพงศ์ครับต้องบังคับให้กัมพูชากลับมาอยู่ในกรอบทวิภาคีกับเราให้ได้ครับ
ครับ อืม อ๋อครับครับครับส่วนเห็นว่าประธานอาเซียนคือมาเลเซียเนี่ยก็ทุกคนตอนนี้จีนเองก็ตามคือทุกคนบอกว่าต้องมีตัวกลางอยากจะเป็นตัวกลางให้ถ้าเราอยากใช้ตัวกลางเราต้องใช้ไหมอาจารย์หรือไม่ต้องใช้เดี๋ยวเราควรจะคุยกันเองเราควรจะคุยเองทวิภาคีมากกว่าไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าก็ ตอบรับการประสานงานทั่วไปได้ครับช่วยต่อสายตรงให้หน่อยก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าจะมาเป็นตัวกลางชี้นู่นชี้นี่ไกล่เกลี่ยเนี่ยมันไม่ได้ครับไม่เอาครับ
ไม่ต้อง อืมครับ
แล้วก็เขาก็ไม่ทำกันนะครับ
ครับครับ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแต่ว่าประสานงานอย่างเช่น UAE ประสานงาน นะครับให้กับอิสราเอลกับอิหร่านได้ครับ
อืม
หลายประเทศก็ประสานงานให้กับสหรัฐนะครับกับจีน
ฮะ
นะครับก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าจะไปชี้ให้ประเทศนู้นประเทศนี้ทำก็คงไม่ค่อยมีใครยอมครับ
อืม อืมครับเข้าใจอาจารย์ครับพักผ่อนเยอะๆนะครับผมเข้าใจดีผมทราบว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปต่อขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขออภัยทุกท่านครับวันนี้เวลาอาจจะน้อยหน่อยครับครับ
โอกาสหน้าคุยกันใหม่ ไม่ครับโอเคเลย เข้าใจครับอาจารย์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ